ระวังปากไว้ให้ดี7 ธันวาคม 2516 นะ ดาวพุธย้ายนะคะ จะส่งผลนะ ให้แต่ละราศีต้องระวังปาก ระวังปากไว้ให้หน่อย <laughs> ระวังปากไว้ให้ดีนะมาดูกันว่าจะต้องระวังปากเรื่องอะไรกันบ้างนะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยชาวลัคนาราศีพิจิกอะ ลัคนาราศีพิจิกระวังปากดีจนดวงดีตามปาก ลัคนาราศีพิจิกระวังปากดีจนดวงดีตามปาก มีโอกาสว่าช่วงนี้ปากดีวาจาดีวาจาทรงสิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์วาจาประกาศสิทธิ์ พูดอะไรจะได้อย่างนั้นวาสนาบารมีดีมากๆมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกพอดาวพุธย้ายแล้ววาจาดี วาจาทรงสิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์วาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วจะมีอำนาจวาสนาบารมีก็เพราะปากของคุณ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกว่าระวังปากเรียกโชคลาภ จนลาภมาหล่นทับ ระวังปากเรียกโชคจนลาภมาหล่นทับ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะ ปากจะเรียกโชคเรียกลาภ เรียกโชคเรียกลาภ เรียกทรัพย์เรียกสินระวังปากเรียกโชคลาภมาหล่นทับเลยนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะ เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมังกร อาจจะโหยหาความรักความเมตตา หิวมาศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส พุธย้ายเมื่อไหร่ต้องบอกเลยว่าโชคลาภจะหล่นทับมาให้ทันที แบ่งปันรอยยิ้ม <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยล้าเหลือเกินนะขาดแคลนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหลังจากที่ดาวพุธย้าย7 ธันวาเป็นต้นไปนะคะต้องบอกเลยว่าปากที่เรียกโชคเรียกลาภเรียกโหยหาขอเงินขอทองขอทรัพย์ขอสินขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมันจะมาหล่นทับใส่ค่ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ต้องบอกว่าช่วงนี้ระวังปากเรียกทรัพย์งานเข้าไม่หยุด ชาวลัคนาราศีกุมระวังปากเรียกทรัพย์จนงานเข้าไม่หยุดนะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมหากทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารมีโอกาสว่างานจะเข้าแบบรัวๆทำให้ได้พูดอยู่ตลอดเวลาแล้วเงินก็เข้าตลอดเวลา ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะชาวลัคนาราศีกุมนะเป็นอย่างไรเห็นไหมโอ้โห ตรงเลยสง่าราศีบันเถิดฉาย MC นะ ฟิน influencer content creator นะ TikToker นะใครที่ทำงานออนไลน์งานที่ต้องพูดนะโค้ชเอ้ยนะวิทยากรเอ้ยคนอบรมเอ้ยนะคนที่ต้อง present นำเสนออะไรต่างๆเซลล์นะ MC พิธีกรนะ ผู้ประกาศผู้สื่อข่าวนักข่าวนักการเมืองนะ นักเจรจานักสื่อสารนักโฆษกนักประชาสัมพันธ์คนที่ต้องพูดอ่ะคนที่ต้องพูดแล้วได้ตังค์อ่ะ ต้องบอกเลยว่าดาวพุธย้ายแล้วงานจะเข้าไม่หยุดเลยนะ ปากเรียกทรัพย์จนงานเข้าไม่หยุดนะ อ่ะต่อมาค่ะ ลัคนาราศี มีน ลัคนาราศีมีนนะต้องบอกว่าระวังปากดีจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ลัคนาราศีมีนนะมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้ปากดีวาจาดีคำพูดคำจาจะพามีชื่อเสียง มีโอกาสโด่งดังเด่นดังมีโอกาสเป็นที่รู้จักรักใคร่ของใครหลายๆคนนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โห นาทีทองของราศีมีนนะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวพุธย้ายแล้วนะจะมีชื่อเสียงโด่งดังกอบโกย กอบโกยเลยกอบโกยเงินกอบโกยทองกอบโกยชื่อเสียงในช่วงเวลานี้หลังดาวพุธย้ายชื่อเสียงจะโด่งดังเด่นดังเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทำงานอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆมีโอกาสปังเป็นกระแสติดเทรนด์อยู่ในเทรนด์อยู่ในกระแสมาแรงแล้วก็เป็นไวรัล ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะต้องบอกเลยว่าระวัง ปากดีจนแจ้งเกิดเป็นดาวรุ่ง ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้แจ้งเกิดนะระวังปากดีจนแจ้งเกิดเป็นดาวรุ่งเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมีโอกาสได้แจ้งเกิดขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยชาวลัคนาราศีกรกฎเอาล่ะ ความตั้งอกตั้งใจที่คุณพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวตนอะไรของคุณมาในเรื่องของการงานต้องบอกเลยจะสำเร็จผลตั้งแต่ดาวพุธย้าย7 ธันวาคม มีโอกาสจะได้แจ้งเกิดมีโอกาสที่จะได้เกิดอะนะในเรื่องของการงานอะไรต่างๆจะเป็นที่รู้จักจะเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนในช่วงเวลานับตั้งแต่ดาวพุธย้าย7 ธันวาเป็นต้นไป นะอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าระวังปากเรียกทรัพย์รับเงินล้านนะ ชาวลัคนาราศีตุลระวังปากเรียกทรัพย์รับเงินล้านเนอะมีโอกาสเหลือเกินว่าการเงินจะดีมากมีโอกาสว่าปากจะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองทำให้เงินไหลกองทองไหลมาก็เพราะปากของคุณอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเสนะ ระวังเลย ยิ่งพูดยิ่งรวย ยิ่งพูดยิ่งรวยนะยิ่งสื่อสารยิ่งรวยเหมือนปากมีวาจาประกาศสิทธิ์ปากเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองปากเรียกโอกาสดีๆทางการเงินนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยปากคุณเนี่ยกำความลับกำสิ่งดีๆไว้เยอะแยะมากมายพูดเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นโอ้โห ต้องบอกเลย มีคนอยากไม่อยากให้คุณพูดสักเท่าไหร่เพราะคุณพูดแล้วมันทำให้คุณแบบดึงดูดทรัพย์สินเงินทองไปจากเขาอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ยิ่งคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการค้าการขายโน้มน้าวใจคนได้ดีขายของพูดทียังไงก็ต้องควักตังค์ซื้อ จนเขาไม่อยากให้คุณพูดเลยเพราะว่าดูดเงินเขาไม่หมดนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้อ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องบอกว่าระวังปากดีจนหนุ่มสาวมาหลงรัก ระวังปากดีจนหนุ่มสาวมาหลงรักนะ ราศีโอ้โหต้องบอกเลย โชคดีโอ้โหดวงดีโชคดีจริงๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาจะดีวาจาจะมีเสน่ห์วาจาจะทรงเสน่ห์ใครฟังก็เคลิ้มใครฟังก็หลงรักหลงไหลข้างใครในตัวคุณมีโอกาสว่าเขาจะหลงรักหลงไหลให้ทำอะไรก็ทำตาม วาจาจะโน้มน้าวใจคนได้นะความรักจะเข้ามาและสุขสมหวังก็เพราะวาจาของคุณนี่แหละจะมีคนมาหลงจะมีคนมารักก็เพราะวาจาของคุณเลยอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกัน ระวังปากน่ารักจนมีกัลยาณมิตรมาลุ่มหลง ระวังปากน่ารักจนมีกัลยาณมิตรมาลุ่มหลงมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมี connection ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจะมีเพื่อนฝูงเยอะมากนะเพื่อนฝูงจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนะคะแล้วก็พาชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองเห็นไหม มีโอกาสมีมิตรใหญ่มิตรแท้มิตรที่มีพลังงานดีๆหรือได้เจอนะ connection นะที่เป็นคนใหญ่คนโตนะปากดีวาจาดีสื่อสารดีช่างพูดช่างเจรจาวาจาเป็นมิตรทำให้มีมิตรที่ดี มิตรส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีได้คบเพื่อนที่เป็นคนใหญ่คนโตและพาชีวิตคุณโก้หรูไปด้วย ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าระวังปากดีจนได้บ้านชีวิตมั่นคง ปากจะทำให้คุณมีอสังหาริมทรัพย์โอ้โหถ้าเกิดว่าทำในหน้านะต้องบอกเลยขายได้นะ หรือถ้าเกิดคิดจะซื้อจะขายมีโอกาสได้หรือปากขอใครเขาอาจจะให้บ้านก็ได้นะมีโอกาสได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์ได้รถก็เพราะปากวาจาที่มีเสน่ห์ของคุณนี่แหละชาวลัคนาราศีสิงห์นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โห เนี่ยปากดีวาจาดีจะมีคนเมตตามีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนโตได้อสังหาริมทรัพย์เพราะปากของคุณได้บ้านได้รถก็เพราะปากของคุณได้ทรัพย์สินเงินทองก็เพราะปากของคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้